เป็นเรื่องจริงและไม่ได้อิงนิยายมหากาพย์เลวร้ายฟังกันไว้เถิดประชา เขาลือกันว่าวัดหนึ่งในโลกานั้นมีอุปัชฌาย์เป็นบิดาของแม่ชี มีสมุนซ้ายขวามาหนุนข้างร่วมเอออทุกอย่างตามเจ้าของวัดนี้ เกิดเรื่องอับอายจัดตั้งให้แม่ชีเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้แต่แม่ชีไร้ปัญญา วาทกรรมแก้ปัญหาประชาชนอ้างทุกเหตุทุกผลอย่างแยบยลฟังดูดี ผลที่ได้ไม่ใช่เพื่อประชาชีเพราะปัญหาทุกวันนี้อยู่ที่คนในสภา ที่แหกกฎทรยศทุกอย่างใช้บ้านเมืองเป็นที่ทางมาฝึกหัดสอนวิชา แบ่งเก้าอี้ไม่เห็นหัวชาวประชาให้นักโทษเทวดามาบัญชาคุมแผนการ วิถีทางต่อสู้ประชาชนคิดดูสิกี่หนการชุมนุมกู้ชาติไทย สู้กันมาแล้วมันได้อะไรเขาแบ่งกันเป็นใหญ่ก็หักหลังชาวประชา สอนลูกหลานให้รักสามัคคีไอ้พวกมันและตัวดีสลับข้ามขั้วมัววาจา อุดมการมีไว้แลกเงินตราตระบัดสัตว์ชั่วช้าตำแหน่งมาก็รวมตัว กราบพระสยามเทวาธิราชผู้ใดเห็นประโยชน์ชาติให้ปกป้องและรักษา ผู้ใดโกงกินไงผลกรรมตามมาใครหักหลังชาวประชาให้มีอันเป็นไป จะพึ่งศาลยุติธรรมก็ตกต่ำต้องพึ่งกฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้ ดีชั่วดูออกไม่ต้องมาหลอกว่าจริงใจใครแท้ตอแหลจันไรมันดูได้ที่การกระทำ